ฝนตกพี่น้องตื่นมาก็ฝนตกโลดเนาะ เมือก็บ่ได้ บ่ได้พากันเอาคันจ้องมาอยู่บ้านสวน เสียงสวรรค์เปลี่ยนไป อย่าคือเป็นหวัดนี่เนาะ ว้า ตอนนี้ฝนตกปรอยๆพี่น้องพายุเข้าบ่หรือจั่งใดนี่หึ มื้อวานนี่แดดแท้แดดว่าเนาะ แดดมาสองสามมื้ออบอ้าว มื้อนี้ตื่นตอนเช้าฝนเท่งลงมา อันแถวทุ่งนาที่เราแนมไปนี่บ่แม่นหมอกเด้อจ้า ฝนพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดซุผู้ซุคน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อเนาะ ตอนนี้บ้านสวรรค์ฝนตกอากาศเย็นเย็น เขตอื่นได้เป็นจั่งใดแหน่พี่น้องเนาะ ฝนตกอยู่บ่ คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อเนาะ อากาศเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนคือกัน บ่ได้เปลี่ยนไปเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้เปลี่ยนแปลงไปจั่งใดเปลี่ยนไปนำแบบว่าบ่สำบายเนาะ ฝนตกน่ะประมาณสองโมงเช้าอยู่บ้านสวรรค์ตอนน่ะรู้เมื่ออยู่ เมื่อคืนนี้น่ะฟ้าร้องร้อง หากบ่ตกเนาะ แต่ว่าลมเริ่มลมตั้งแต่สามสี่โมงแลง กำลังลมกำลังมืดครึ้ม แต่มาตกค่อนอยากแจ้งจนเจ้าของเดี๋ยวนี้ จักว่าสิรินเบิดมื้อก็บ่จักเนาะ พากันเมือบ่ได้เดะ พากันนั่งคงมาเคิกแม็กอยู่ในนี้ บรรยากาศดีเนาะนี่เนาะ ฝนตกรินคือสิไปเลี้ยงงัวบ่ได้แล้วแหละมื้อนี้ คุณพ่อเบิ่งพระเอกพระเอก
พระเอกเป็นจังได้พระเอกโอ้ยบ่ได้จอยหูโอ้โอ้ตายคักๆโอ้ยตายคักๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณเจ็บแห้งคุณสั่น
เช็ดรถเช็ดรถบัด
หู
ตายคัก
อืมเดี๋ยวนะ
เอามาเบิ่งดูหูน่ะ
ๆหนาวกับปานนั้น
ไปไปไป
เออหนาวกับปานนั้น
มันหดบ่เข้ามาสัมพอเบิ่บ่ในหูบ่
บ่ให้จับได้เจ็บคะแนนเพิ่นย่านเฮาหายเพิ่นก็บ่ให้ใกล้
เขากัดหูมันอยู่ เขากัดหูมัน
ย่างประจำมันเลยเฮ้ย
โอ้ยเอาไปมันก็แลนี้เลยเนาะ
เพิ่นอยาก
มันย่านเฮาหายมันก็ฮู้ว่าเฮาหายมัน
เข้ามาในเฮือนผีอย่าไปนอนในหันได้
หนาวก็ปานนี้เปียกก็เปียก
มึงในหูน่ะ หูมีแต่เลือดถือเข้ากัด
ตากตูมันเขากัด
ไปหาเลาะติดเซิงนะเฮ้ย เข้ามาไหมกาแฟ
นี่บักกิดบักต้นกล้าอยู่นะ
มึงตายบ่บัดนี้
เนาะมีมาเทิกแดงเตี้ยอันหนึง
ผู้ป้า ฮะ มาแต่ไสอันนี้ก็มาแต่ติดเซิงบ่
น่าจะยามพี่
<laughs> ได้บ่ไปยามลีนะ
มันบ่ได้หนาวสิจ้อย
ฮะ
มาเดี๋ยว
แล้วก็มาถามบักกาแฟดิ สนใจเรื่องบักกาแฟ จังว่าเจ้าลักเฮ็ดกับหมาข่อยบ่จัก
ขึ้นเพื่อนเลย ขึ้นเพื่อนเลยนะ
ไปไปเบิ่งมัน
แม่นจ้อยแล้วบ่กัดมัน สงสัยอยู่
ช่วยเยอะ
มันไปเฮือนเพิ่นแล้วเพิ่นกัดหูมันแน่ๆเลยแหม
ทำลากัด
ฮะ เอามาละกัน
อำลากัดมวน
ยังเปียกอยู่บนทางขึ้นมาแต่
เขาหนึ่งงูดินสอนลงมาตะกี้แต่เขาเขาได้สองอัน
<laughs> กำลังพากันเก็บไส้เดือนจ้าต่อบ้านซ้อนสิเอิ้นขี้กระเดือน
ตัวนี้ได้สะ
มันขึ้นได้บ่จักหามกระปุกตัวนะ อืมป้าไว้หันแหละ
ตัวนี้ยังขึ้นได้
บรรยากาศหลังฝนตกสดชื่นสดชื่นเนาะ มื้อนี้ซ้อนสิพาทุกคนไปใส่เบ็ดป่ากับน้องทำ
นี่ปลา
สบายดี
สบายดีปลาลุงนี่ปลา
สบายดีเสียทำ
ปลาอัน
ในใส กาแฟยำอ่องนี่ติล่ะ
เออไปหาน้ำบูซาวเท่าหน่อย
อืมไปหาผู้สาวผู้สาวสกปรกมีแต่เห็บ
นั่นนั่นนั่น
มึงในพี่น้องสังเกตเบิ่งอืมป่า ได้บ่
อืม
อืมปลาซิวบักหำเต็มเอาใส่กระปุกไว้ดู
ปลาซิวก็สิเอา
อืม
ใส่ได้ได้เบ็ด
เอาไปใส่เบ็ดให้
เนี่ยลอย
ว่าสิพาไปใส่เบ็ดป่าตั้งแต่หลังลุงเลินอันนะพอดีมื้อเช้านี่ฝนตกข้างกระเซ้านี่แหละพี่น้อง ตกตั้งแต่สองโมงเช้าเนาะ เบิ่งน้ำเสาะคะน้าขาดเบิด ขาดเป็นห้องลงไปจนฮอดพู นี่ห้ามเอื้อบ่ทันนับสำได้ว่านี่มันจักหลัง
ก็เอาลายแท้
เอาเบ็ดลุงเลินมา เอาใส่เบิดนี่เลย
อยู่ในใส่เบ็ดเรา
อยู่ในเถียงเรา แต่มื้อก่อนน่ะเราใส่แหละบ่มานบ่มาน
เอาเบ็ดอีกพอก็ได้
เราว่าอยากฮักเบ็ดถิ่มอยู่จังสิบ่ได้มาใส่อีกแล้วว่ามันบ่มาน
ขอเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเอามาลุ้นเนาะมื้อนี้ซ้อนไปใส่กับน้องทำว่าสิมานบ่แต่ว่ามื้อนี้น่ะสิละอันยับลงไปใส่อยู่ผู้
ปลาเค็งน้อย
อยู่แคมป์ผายห้ำเบิดและขี้กระเดือนนะ
ปลาเค็ง
ฮะ เบิดและขี้กระเดือนนะ
บ่จักบ่เห็นซ้ำ
มันสิพอใส่ติ
เอาปลาซิว เอาปลาซิวในโต๊ะได้มาใส่
มันลงแล้วผู้นี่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 พี่น้องเบิ่งปลาซิวเห็นบ่ เห็นบ่ในกล่องเห็นบ่แล่นบุดวัดบุดวัดอยู่
แม่ลงมา เขาเห็นปลาเค็งแล้วเมื่อกี้
ปะปะ
มีพ่อลงมามึงมีพ่อ
อันนี้ของซื้อเท่าหาพันกีบเลยนี่ค่ะ บ้านเฮาบ่ค่อยมีของแบบนี้เด้ที่น้องทำพายน่ะเนาะ อันนี้สิเป็นของ ทางบ้านเขาเอื้อยแหงค่ะนะทุกคนซ้อนซื้อมา
ของตุบ
แต่ละเขตเขาเอิ้นของอีตุบบ่
บุจักปรุนเหรอ
<laughs> ของอีโจดของอีตุบแต่ละเขตแต่ละบ่อนนี่เนาะการจักสานนี่ก็แตกต่างกันไปคือกันเด้พี่น้องเนาะอย่างกะตาบ้านสวรรค์น่ะมีอีกแบบหนึ่งกับเขตอื่นก็สิสานอีกแบบหนึ่งเนาะ เขาทางนี้ก็กำลังเริ่มงามแล้ว บรรยากาศดีมื้อนี้
นี่ ป่ายังไง
แม่นปลาขอปลาเค็งบ่ฝนตกน้ำไหลตามทางป่า
ปลาเค็งเขาได้สามตัวแล้ว
มีโตขึ้นโตลง
ตัวนี้คือมีห้อยเบ็ด
ฝนตกนี่บ่ต้องยากขุดเลยขี้กระเดือนนี่พี่น้องมันแบบน้ำเสาะแล้วมันก็สิออกมา
คือมีห้อยเบ็ดทางหลัง ตัวอย่างเอาไปใช้อีก
ไป หาหลอกเก็บเอาตามคันแทนา
เดี๋ยวซิบลัง
ได้สิบลังแล้ว
ลองปลาเค็งนะ
รวมปลาเข็งนำว่าซะ
เอ้ยปลาซิว
น้ำลาดคันแทนาแปนเอิดเติด พ่อแม่เพิ่นลกหญ้าอยู่พุ ปลาเข็งพี่น้องมึงนี่ปลาเข็งหน่อยนี่เห็นบ่ในน้ำนี่
ว้า
นี่
เอายุบปลาเค็ง
หะ หามจับเบิ่งดูหาม
ไม่ใช่
นี่นี่อยู่ในอันบอนเก่านี่แหละเออนั่นแหละนั่นแหละ จับเอามาให้ผู้ชมเบิ่งดู โอ้โอ้โอ้ ได้แล้วเอาขึ้นมาสูงๆนี
อยู่เทิงเขาได้เดี๋ยวตัวหนึ่ง่
ในน้ำมีป่าในน้ำมีเขาอีหลีเด้ทุกคนนี่อันนี้มันเป็นป่าเค็งธรรมศาสตร์เนาะปล่อยลงให้หน้าทางหลังจ้ะนะลูก อันฝนตกน้ำไหลแล้วมันอยากขึ้น
แล้วก็ไปลงลีคือเก่า
แม่น ช่วงนี้มันยังสิบ่ทันได้ลงปานใดพู้นแหละ มันมีเดือนที่ป่าลงอยู่ตอนนี้มันก็ทั้งตัวขึ้นตัวลงเนาะตัวลงนี่สิบ่หลายเท่าตัวขึ้น คิดว่าน้ำสิแห้งป้าป่า เพราะว่ากำลังแดดน้ำกำลังขอนพอดีได้ฝนตกลงมาเมื่อคืนนี้เนาะ เยอะไปอีก คันน้ำมาแห้งช่วงนี้สิบ่มีปลาลงโต่งเลยเด้นี่ ฮัม ใส่ไม่เบ็ดนี่ เนาะ เออว่าใส่ในนี่แหละ อยากมายามบ่ มันเป็นท่อน้ำไหลนี่ใส่รถ มึงในเบ็ดเอามา
เบ็ดเครื่องติ
อืม
เจ้าไปหลักเบ็ดไปนั่น
<laughs> เด็ดถึงเนาะปินมาผิดติล่ะ
หลักของเรา
เอาดีๆเด้อวันนี้มันตัวน้ำมันสีออกเลย
บ่สิใส่ปลาซิว
เอา
ปลาซิวก็ใส่ได้
เอาใส่ใส่ใส่
ถาเบิ่งด้วยมันจะถือก่อนหมู่
เออนะ อ่ะลุ่นนะจ๊ะตายแล้ว
ตายแล้ว
ระวังขี่กระเดือนกับปลาซิวนี่แหละ ลังได้สิหมานเนาะมันหมานกอให้มันเป็นเด้อระวังมันเกาะมือ
เอาเห็นว่ามันกอนั่นแต่กอปลาซิว กอเป็นได้ขี้กระเดือง
แม่นบ่ เสียพี่พี่อย่ามาทางใบตองนะเออนั่นแหละ
เสียบเขา
คือสูงแท้เฮ้ยนั่นนั่นอย่าอย่าให้เดี๋ยวนั่นเด็ดหญ้าออกเด็ดหญ้าออก แหน่ ทรงคืออยู่บ่ พอแล้วครับ อืมหลุดนะคะ
คือบอกเคยคือครับ
ไป บ่คือกับบ่ฮู้นำได้อขนาดเจ้าของใส่
เปลี่ยน
เอื้อว่าไปอวยลงวางใบตองนะ หันเลยเอาใบตองออกไว้เลย
เขาบอกมันต่ำโคตรเลย
เอาขึ้นให้มันพอดีติ <laughs> พอพอ มันลอยมันก็บ่เอาหัวมันขึ้นโคกดอกมันจริงมันก็เห็นอยู่ดอกปะ พุ่นบนน้ำไหลลงมาแต่คณะเอ่ยผู้เจ้าว่ามันมีบ่เจ้าวะ
น้องบอก น้องบอกอีพ่อก็ใส่เด้อไปบางกอน
เอียงนะ
คือคันเอาปลาซิวมาใส่บ้านนี่คือสิดีมันคือปลาซิวลอยอยู่อันที่คันปลาซิวตายค่ะ
อันเฮาเออเฮาใส่กระเดือนเบิดก่อนแล้วเฮาจังเอาปลาซิวมาตาม
อหย่างวะ
อยู่บ่
คือเดี๋ยวเลือกทำเนี่ย
พอแล้วพอแล้วเออ
อาจจะเบ้างนะมันขึ้นได้
ปะปะเสียบดีๆแล้วก็พอ เจ้าเคยใส่แหละมันอยู่
บ่จัก
เจ้าเคยถือปลาอยู่
เฮ้ย
รุ่นนะจ๊ะว่าชุมเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ปะพอแล้วลูก ปะปะไปบ่อนอื่นปะ
มันบ่ดอยลงมานี่นี่ นั่นนี่
มันดอยโพดเด้อค่ะ มันสิทะลกไปทางเบ็ด
ใช่ว่ายังใครกว่า
ขี้กระเดือนแห้งหน่อย เหี่ยวออกแต่กระปุกเบิดน้ำก็มี
หน้าบ้านดีเลย
นี่เดี๋ยวสิมาใส่บอลแถวขางน้องนี่แล้วเนาะ ปากท่อน้ำไหล ใส่ทั้งสองขางเลยเด้อค่ะ ทั้งหลุมกับทั้งเถิงเลยวะ นั่นดิ ค่อยว่าแล้วแล้วก็มาใส่ให้นี่น้ำ
ไม่ใช่ตัวขึ้นพออยู่
จากน้ำเจ้าแล้วเนาะ เห็นปะ จกเอาลูกนะ ชู <laughs> ทางกระใส่มาสามสี่หลังสิลงเลย
จะจะจื้ออยู่ใส่ บอก หยานี่คือคือหยาใช่ไหม ใส่แค่ไปเลย แค่ใส่แว่นดำตรงมือความแรงแบน ยืดลงเต็มมือเอา มันจะเปิดไปแถว ตามที่เราพรุ่งนี้
ตามน้องทำไปจ้ะ นี่แล้วในนี่ใส่ซองเลย
ยังก็
ในนี่ใส่ซองใส่สามเลย
ไม่ใช่ นี่ ป้าลุกหลุดลงเลย
หยัง
ตกออยก็ลอยขึ้น มันใช้รวดแล้วคันตัวได้ถือนะ
อืมข้อยก็
ใส่เพื่อสีแดง
ข้อยก็ว่าอยู่ ได้ยินแต่เสียงน้ำไหลพี่น้อง ทางนั้นกำลังเลี้ยงงัวอยู่ น้องเหมยกับป้าบุญ ฝนหยิบ เพราะว่าตัวใส่ก้อนรุดไปแล้วบ่จ๊ะ
โอ้จุดเขาลวดเราสิไป
เจ็บสิตายก็ยังแล่นลงมานำได้อันนี้นะ
คือไม่ได้อีกสองลังอ่ะ
คือมาละเด้โหตัวเองของป่า
อหย่างวะคือมันคือลอยตามนะมันคือบอล
อืมอ้วนคือมาใส่ให้เทิงนะครับ นายในบอลเชิงหัวบกกาแฟนะเสียบลง
นี่
บ่นะนี่ เออ
เดินกันใช่ไหม
สูงผดบ่จะหาม
หยัง
เอาลงตามอีกเนี่ย
มันเอาลงบ่ได้คันเอาลงมันก็ไหลไปตามน้ำ
เอาไปซะ
น้ำแข็งแห้งค่อยๆเป็น สองลง ใส่ ใส่น้ำดี
<laughs> เดี๋ยวใส่อันวางทางเขาน้องนี่ก็พอบ่ลงไปใส่กระสังนาลี กันอาจสำคัญนี่พอนี่ บ่น้ำต้นแห้งๆแรงงัวกะ คันฝนตกแห้งบ่ได้กินหญ้าห้องซ้อนบ่ได้อัน น่าสิบ่ได้ออกแต่คอกมั้ง
ให้ใคร นี่ อันนี้แล้วนะนี่
ไปยัง
เขาคิดว่าใช่เยอะกว่า
หึ ยังนะ
เขาฟันเนี่ย ถูกขับเรือ
พอแล้วค่ะ พุ่นพุ่น
เอาลืมเบ็ด ว่ายแท้ได้ได้สิ
มั่นใจบ่
ว่ามันอยู่ไหนอยู่ปากมากเลย
นี่หำลังหนึ่งนะอยากใส่ในนี่นี่ทำ
นี่เบิ่งจะจับจะมา
บ่บ่บ่มันบ่ขึ้นดอกมันน้ำแห้ง นี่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 
นี่
อืม
เก็บอีกดังๆ โอ
ตัด้งาม่วงออกนั่นนี่แล้วมันอันนั้นแป้นแป้น ตะกี้เฮ็ดอุบทุบอยู่ เบิ่งในมัน เสาะมาทางนี้แต่เก่ากันในนี่ก็เป็นปองคันนาเนาะ น้ำทางคันนาขาดเบิดแล้วจ้ะ กับหัวบักม่วง
ก็ก็แล้วเอาก็เอาสิ
น้ำกำลังลงฝนก็ตกอยู่แต่ว่า มันก็แห้งอยู่แต่แบบบ่ได้แห้ง ขนาดว่าน้ำท่วมไร่ท่วมคันเด้พี่น้องเนาะ
ยังยัง
ทำมาใส่ขานี่ก็ได้ค่ะ ทำ ทำ นี่นี่
เอาก็เธอเดียวได้
บ่บ่นั่นน่ะ นี่บ่ทำยางลงไปในแจนะ
นี่
บ่ไปอีก
นี่
เออนั่นแหละปีนาลง อวยมาทางต้นเขาก็ได้ค่ะ <laughs> เบิ่งวิธีเสียบเบ็ดเพิ่นบอกว่ามันแท้แน่นอน
ไปเบิ่งอยู่พู แต่บนพื้นยังใส่ติใส่อันนี้
ของเด้
ไม่ใส่ของ
เอาเอาเบ็ดไปห้อยไว้อยู่ขั้นอันนั้นก่อนปะ
เพื่อเอาของถึงใส่
ถิ่มไว้อยู่เทิงพุ่นเลย เอานี่ เดี๋ยวไปห้อยเบ็ดไว้อันอยู่หลังลีก่อนจึงไปยาม
อันนี้เอาไปเนี่ยคือผม
เอาละสิไปตามมาได้เลย
สามไม่ใช่เบิด บุ้ง เอาไปที่อยู่ในหลีใส่ ไปสาม
มาไปแล้วอย่างสิยามลีสู่เบิ่งเด้อทุกคน
เอาสิบโตเขาได้สิบหลัง
หลังจากที่เราใส่เบ็ดปลาแล้วเนาะทุกคนเราก็ต้องมาถาก่อนจักหน่อยจังไปยามเบ็ดเนาะ เบิ่งในน้ำห้อง ปกติถ้าฝนตกแห้งๆแถวนี้จะบ่เห็นเดินเลยเนาะน้ำมันจะหลวดเบิดเลยนี่ บรรยากาศ บรรยากาศยามป่าลงลีลงตอน ไก่เข้ามาแล้วทุกคนนี่เห็นบ่ ลงไปทางลุ่มน้องเขาเจ้าเนาะ <laughs> บ่อยากถือกน้ำว่าซั่น
อันหันกาหลิ
ข้อยก็อยากหลิ้นเด้ ลอยคือสิเย็นๆมีแฮง เป็นห้องเนาะฮะ
ลองไป
เอื้อบ่ทันอยากเปียก
แม่ใส่เบ็ด
<laughs> เดี๋ยวเฮาสิทาไปยามเบ็ดเนาะทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเบ็ดซุมเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ใส่เบ็ดประมาณฮอดอยู่บ่ห้าสิบหลังฮอดอยู่
ฮอดพอดีสิบลัง
พอดีสิบบ่ เดี๋ยวมาลุ้นว่าสิได้จักโตเนาะทุกคน มาฮอดนี้สวรรค์สิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจังใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้สวรรค์แหน่เด้อเนาะไปแล้วสบายด
สบายีดี
วันนี้เสียทำจะมันไหมลุ้น
ปึ๊บ